สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็พอดีเอ่อปล่อยน้องเฟอร์บี้สีม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่าไม่ได้เสียไม่ได้เจ๊งไม่ได้เป็นไร เพราะว่าเคยมีกรณีแบบประมาณว่า ของเราอะมีปัญหาไปที่เขาแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ย เออมาขอเงินคืนอะไรก็ไม่รู้อะเยอะไปหมดเบื่อค่ะ ก็เลย อืมเนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วกัน ตอนนี้เป็นนี่นะ ช่องสาม หนังเรื่องนี้นะ
ถ้าจะไปให้โอวาทก็ไปให้กันทีหลัง
อ่ะ
ตอนนี้จ่ายฉันมาก่อน หมื่นห้า
อ่า โอเคนะ
ฉันไม่
คงไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ
เฮ้ย
อืมแล้วก็อ่ะ
จ่าย
เดี๋ยวคนซื้อไปเขาก็จะได้แบบว่าสบายใจด้วย อ่ะ เดี๋ยวเช็คตัวให้ดู สภาพ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะคะ เดี๋ยวนะ
ฉันไม่แคร์ ต่อให้เป็นเทวดาหน้าไหนก็ช่าง
<coughs>
ฉันไม่ชอบคนที่
อ่ะ ก็ใต้เท้า อ่า โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะใส่ถ่านให้ดู จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง เพราะว่า คือเรา เคยเกิดกรณีมาแบบจริงๆนะ แล้วทำให้เราแบบหัวเสียมากเลยอะ ทั้งๆที่เราไม่ผิดอะ แต่เราก็ต้องเป็นฝ่ายคืนเงินอะ นึกออกไหมอะ เออแบบ อะไรเราผิดเราก็จะคืนไง แต่ถ้าเราไม่ผิดแล้วเราต้องคืนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไง เบื่อค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ฐานให้ดู <coughs> พอดีที่ไม่มีกล่องอ่ะ เพราะว่า เอ่อ หิ้วมาจากสนามบิน แล้วก็เลยต้องทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจภา อ่า จะเก็บค่าภาษีอะค่ะ มันไม่คุ้มกัน อ่ะ ใส่ถาดละ เกาพุงมีเสียงนะ อ่ะ มัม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  ไม่ได้ขายแพงอะไรเวอร์มากมาย ก็แบ่งๆกันเล่น อ่า เสียงเขาเป็นเฟอร์บี้นะ
Aha! Yeah, like okay.
เฟอร์บี้อังกฤษ ไม่เมนี่ชาย
Huh? Okay. Do.
อ่า นี่ ปกตินะคะ ลูกตา
Oh, Tati.
K K O T
บอกรักด้วยเอาสินะ อืม โอเคนะ อ่ะ
Do Welu.
เสียเวลาเสียเหงื่อแถมยังโดนเบี้ยวเงินอีก
Wow! Stop baby. Love it.
นี่แกรู้ไหมนี่เป็นครั้งแรกนะที่ฉันโดนเบี้ยวเนี่ย เสียประวัติที่เป๋งเลย เฮ้ยแต่นั่นมันลูกสาวเจ้าของบริษัทเราเลยนะเฮ้ย
Uh, bleh. Mm,
<laughs>
ไอ้โง่
um, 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 um.
แกจะพูดประโยคนี้
Coco, more.
ไหม
Ah.
โอเคค่ะ เดี๋ยวแพ็คส่งให้แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งแพ็คไปนะคะ
Yeah, yeah, yeah. Yippee!
ชอบในหน้าที่ถือว่าฉันออกไปชี้แจงให้แกยัง
Aha! Noo-noo. Coco doo wah.
โอเค ขอบคุณค่ะ
O T.